เข้ามาจอย สวัสดีทุกท่านอีกครั้งครับ มีข่าวมากมายนะครับ
يلا سلام.
ผ่านมา หายไปหลายวัน ก็ช่วงปีใหม่ก็อยู่กับ ลิปยี่ห้ออะไรยิบลิปยี่ห้อวาสลีนครับ แต่ ช่วงปีใหม่ก็ไป เกาหลีกับญี่ปุ่น ก็ไปกับพี่ๆนะครับ ก็เห็นพี่แบงค์นี่ไม่ได้ค่อยได้เที่ยวเลย เพราะว่า มีกระแสข่าวอยู่ตลอดเวลาเรื่องหมอชิตสอง ก็หวังว่ามันจะพัฒนาดีขึ้นนะครับ ผู้แทนราษฎรก็คงจะต้องแบบนี้แหละครับ คือนำปัญหาของพี่น้องประชาชนเนี่ย ขึ้นมาถก กันในสภา ก็สภา ผู้แทนราษฎรนี้เป็นอะไรที่ทำให้ ผู้แทนของเราเนี่ยนำปัญหาต่างๆขึ้นไปพูดได้ ไลฟ์หน้า ไลฟ์หน้าครับ ไลฟ์หน้าเดี๋ยวจะพาน้องบลูมา และติดติดกันเลยหลังจากหมอชิตสองก็เป็น ผังเมือง ใครได้ตาม ใครได้ดู พี่แบงค์ พูดเรื่องผังเมือง นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ดูแลพี่น้องประชาชน ฟิลเตอร์ใส่ไม่ค่อยเป็นนะฮะ บางทีมันก็ใส่ให้บ้างนะครับ แต่อันนี้ไม่น่าจะใส่ฟิลเตอร์ ไม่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 น่าจะมีฟิลเตอร์
خلص يعني.
ลิปยี่ห้อวาสลีนครับ ลิปยี่ห้อวาสลีน ไม่มีสีครับ
منو هاي؟ آه.
มาไลฟ์สัก สัก ก่อนขึ้น รถไฟเนาะ
لا بس.
ก็ อีก สี่สิบห้าสิบนาทีครับ สโตเร็ว พี่แบงค์พี่แบงค์ก็โต๊ะริมนะครับ เวลาร้องเสร็จ ผมก็ไม่ได้ฟังตอนที่เขาร้องสดเนาะ มาฟังตอนเขาเป็นเป็นวิดีโอ record ต้องพูดตรงๆครับ ว่าอย่างที่เขียนนะครับ โต๊ะ ใจ
إن شاء الله ما بتصطفل لا أمه ولا أبوه.
หลายคนก็แซวว่าโต๊ะลม แต่ไม่เป็นไรครับพี่แบงค์ผมคิดว่าเขายังมีจังหวะนะครับ จังหวะเขาก็มีธรรมชาติ เดี๋ยว ทำเดี๋ยวเขาก็
أيوه.
ต้องให้มีความมั่นใจอีกสักนิด
يعني مثل فرط ويانا أنت إن أنت الحقيقية.
และ ผมคิดว่าจะร้องเพลงเพราะอย่างแน่นอน
بصير.
لسوا عليه نحن عندنا مسلم.
ผมก็ก็ไม่เพราะครับ ถ้าพี่แบงค์ร้องอย่างไรผมแย่กว่า เพราะฉะนั้นเอ่อไม่อยากจะให้ท่านผู้ชมหนี Oops ผมไม่ได้เป็นคนขับนะฮะ ไม่ต้องห่วง ใช่ครับ ถ้านานวันไปก็จะมีความมั่นใจ คงจะร้องเพราะแบบแบบอ่าพี่ธนาธรครับผมผมร้องไม่พอครับ
أنت السعيدة تزوج بنايزو
เดี๋ยวเดี๋ยวจะผู้ชมจะหนีของผมไป
شخصي معماري تنتين نحو يونان.
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีอ่าผู้ชม
أهلا
ที่ ไม่ว่าจะมาจากประเทศไหนนะครับ
أهلا بالخال.
มีคนพิมพ์ทักมาว่ามาจากประเทศลาวก็มีนะครับ มาจากประเทศเพื่อนบ้านหลายท่าน ก็
ايه خالي خالي.
ดีใจมากครับ